พันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมอุ่นใจนะครับของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ สองห้าหกหก นะครับสามารถจองซื้อผ่านธนาคารชั้นนำนะครับ หรือจองซื้อผ่านเป๋าตังนะครับผ่าน Wallet สบม ของกระทรวงการคลัง ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับซึ่งในแอปเป๋าตังมีรุ่นเดียวที่จะจำหน่ายคือรุ่นอายุ เจ็ด ปีอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับรุ่นอายุ เจ็ด ปีจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนลงทุนลงทุนเริ่มต้น หนึ่งร้อย บาทสูงสุด ยี่สิบ ล้านบาทนะครับสามารถไปลงทะเบียนนะครับ Wallet สบม ได้ที่แอปเป๋าตังเปิดจำหน่ายตั้งแต่ สิบ ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกหก ส่วนอีก สอง รุ่นนะครับรุ่น เจ็ด ปีเหมือนกันแต่วงเงินเนี่ยนะครับวงเงิน สามหมื่น ล้านบาทเปิดขายสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับวงเงิน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับอีก ห้าพัน ล้านบาทเนี่ยสำหรับ นิติบุคคลที่ไม่แสวงหาผลกำไร รุ่นอายุ เจ็ด ปีนะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน จัดจำหน่ายวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกหก ไม่จำกัดวงเงินซื้อสูงสุด จะจัดสรรแบบ small lot first นะครับคือจัดสรรเป็นรอบๆนั่นเท่ากับว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับนะครับพันธบัตร เท่ากันนะครับทุกๆคนค่อยๆจัดสรรจัดสรรจัดสรรจน วงเงินเริ่มจะหมดแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะ จัดอ่ามันก็จะค่อยๆจัดสรร ไปจน แต่ละรอบนะครับแต่ละรอบทุกคนจะได้เท่าเท่ากันนะครับจนถึงวงเงินสูงสุดนั่นเองนะเดี๋ยวเรื่อง small lot first เนี่ยเดี๋ยวมาพูดกันอีกทีในคลิปอื่นนะ เพราะนั้นอันนี้เกริ่นเอาไว้ก่อนละกันนะครับสามารถจองซื้อนะครับผ่านแอป Krungthai NEXT ได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับ สำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรนะครับที่กระทรวงการคลังกำหนดนะมีวงเงินนะครับให้จองซื้อ ห้าพัน ล้านบาทเป็นรุ่นอายุ สิบ ปีอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือน เปิดจองซื้อ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกหก ไม่จำกัดวงเงินซื้อสูงสุด การจัดสรรจะเป็นแบบ first come first serve นะครับมาก่อนได้ก่อนนั่นเองจะแตกจากแตกต่างกับรุ่น อายุ เจ็ด ปีสำหรับประชาชนนะครับที่เป็นแบบ small lot first นะครับค่อยๆจัดสรร ทีละวงเงินวงเงินเล็กๆนะครับจัดสรรซอยไปเรื่อยๆนั่นเองเพราะนั้นทุกคนจะมีสิทธิ์ได้รับแน่นอนแต่จะได้รับเท่าไหร่นั้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่า มีคนจองซื้อ นะครับทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะเพราะมันมีการจำกัด วงเงินอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ ทั้งหมดสามารถจองซื้อผ่านธนาคารกรุงไทยนะครับทุกสาขาหรือแอป Krungthai NEXT เดี๋ยวผมมีวิธีการจองซื้อผ่านแอป Krungthai NEXT ให้ด้วยนะท้ายคลิป เพราะนั้นอย่าเพิ่งปิดไปนะครับ หรือจองซื้อผ่านเป๋าตังได้ง่ายๆก็ได้นะครับรุ่นที่แล้วเนี่ยผมก็จองซื้อผ่านเป๋าตังง่ายนิดเดียวนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันหน่อยดีกว่านะครับพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมอุ่นใจบน Wallet สบมของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ สองห้าหกหก วงเงินจัดจำหน่ายเนี่ยนะครับไม่เกิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทเป็นรุ่นเดียวคือรุ่นอายุ เจ็ด ปีนะครับรุ่นอายุ เจ็ด ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สองจุดเจ็ด ต่อปี จำหน่ายวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกหก ผู้ซื้อนะผู้มีสิทธิ์ซื้อคือบุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทยมีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไปผู้ที่มีอายุไม่ครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์จะต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองก่อนการซื้อพันธบัตรณสาขาของธนาคารกรุงไทยนะครับวงเงินขั้นขั้นต่ำนะครับหนึ่งร้อยบาทสูงสุดถึง ยี่สิบ ล้านบาทนั่นเองซื้อเพิ่มครั้งละหนึ่งร้อยบาทและไม่จำกัดจำนวนครั้งที่เข้าซื้อ การจ่ายดอกเบี้ยจ่ายทุกๆสามเดือนในวันที่สิบของเดือนสิงหาคมพฤศจิกายนกุมภาพันธ์และก็พฤษภาคมของทุกปีวันครบ อายุไถ่ถอนนะครับพันธบัตรรุ่นอายุเจ็ดปี เอส บี สามศูนย์ห้า เอ ครบกำหนดไถ่ถอนสิบพฤษภาคมสองห้าเจ็ดสามนั่นเองการทำธุรกรรมหลังการซื้อพันธบัตรสามารถโอนกรรมสิทธิ์ขายพันธบัตรก่อนครบกำหนดไถ่ถอนสามารถกระทำได้ตั้งแต่วันที่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกหกเป็นต้นไปสามารถใช้พันธบัตรออมทรัพย์เพื่อเป็น หลักประกันในการ ได้หลังจากที่ทำการซื้อสองวันทำการนะครับช่องทางการจัดจำหน่าย Wallet สบมบนแอปเป๋าตังนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการจองซื้อกันดีกว่า มาดูวิธีการจองซื้อพันธบัตรผ่าน Krungthai NEXT กันหน่อยเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนการซื้อนะครับง่ายนิดเดียวไม่ยากอะไรนะครับเข้าไปที่แอปก่อนนะครับเข้าไปที่แอป Krungthai NEXT นะครับของธนาคารกรุงไทย เลือก บริการนะครับเลือกที่เมนูปุ่มบริการนะครับ ที่ผมวงเมาส์นะ ปุ๊บมันจะมาที่หน้าผลิตภัณฑ์และบริการนะครับเลือกพันธบัตรออมทรัพย์นะครับ ปั๊บนะครับมันก็จะมาหน้าจองธนบัตรเอ่อจองพันธบัตรไม่ใช่ธนบัตรโทษทีจองพันธบัตรนะครับเลือกรุ่นพันธบัตรที่ต้องการจอง นะครับกดเลยนะอันนี้ อันนี้ info เนี่ยจะเป็นของรุ่นออมเพิ่มสุขแต่หลักการจองพันธบัตรเนี่ยนะครับหลักการเดียวกันแหละนะครับ ปุ๊บกดจองปั๊บนะครับเลือกหน่วยที่จะซื้อนะครับมันหน่วยละ หนึ่งพัน บาทนะครับก็เลือกไปกี่หน่วย เลือกหน่วยที่จองซื้อไปนะครับระบุระบุหน่วยที่จองซื้อนะครับ ยืนยันความถูกต้องนะครับดูข้อมูลรายละเอียดแล้วก็กดยืนยันนะครับพิมพ์คำสั่งจองซื้อพันธบัตรสำเร็จ นะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้เห็นไหมง่ายไหม วิธีการเช็คนะครับก็สามารถที่จะไปได้ที่แอปเป๋าตังนะครับเพื่อเข้าไปเช็คพันธบัตรของคุณ นะครับผ่านแอปเป๋าตังนะ หรือใครจะซื้อโดยตรงนะครับผ่านบริการใหม่ของแอปเป๋าตัง Wallet สบมจริงๆไม่ไม่ไม่ใหม่แล้วล่ะนะครับมันมีบริการตั้งแต่ ช่วงพันธบัตรรุ่นออมเพิ่มสุขนะครับมั้งนานแล้ว นะครับสำหรับผู้ถือพันธบัตรที่ซื้อผ่านตัวแทนจัดจำหน่ายก็จะขึ้นด้วยนะ ไม่ต้องกังวลว่าของเราจะไม่ขึ้นนะครับของเราซื้อผ่านตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับสี่ธนาคารชั้นนำเนี่ย นะครับมาดูตรงนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ สมัครง่ายๆด้วยนะอันนี้ผมแนะนำไปแล้วในคลิปแรกนะครับลอง ย้อนกลับไปดูเดี๋ยวผมตัดคลิปแยกมาอีกทีนะครับสำหรับการจองผ่านสบมนะครับ นะก็คือสะดวก นั่นเอง นะโอเคครับประมาณนี้นะครับก็ ไป ลองนะครับไปดูรายละเอียดอ่านข้อมูลก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจ จองซื้อนะครับไม่ต้องกลัวว่าทุกคนไม่ได้นะ คือจองซื้อรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยได้กันทุกคนแหละเพราะเขาใช้คำว่า small นะครับ small lot นะครับเป็นล็อตๆไปนะครับ จองแบบ จัดสรรนะครับเป็นล็อตๆนะครับทุกคนมีสิทธิ์ได้รับแน่นอนแต่แค่ว่าจะได้เต็มวงเงินนะครับที่เราจองซื้อตอนแรกหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งได้ไม่เต็มก็ไม่ต้องเสียใจนะแบ่งๆกันไปนะครับแบ่งๆกัน ออมเงินนะครับ